อาจารย์ครับร.1นี่เตรียมร.2ให้ขึ้นครองราชย์มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเห็นในพงศาวดารเขียนว่าพาออกรบอะไรตั้งอายุ8 ขวบอะไรเงี้ย
ไม่เคยได้ผลหรอก ท่านไม่สนใจการบ้านการเมืองพูดตรงไปตรงมารอสอง
อืม
เป็นเพลย์บอย แต่ว่าท่านมีกวี ชอบแต่งหนังสือ งานบ้านงานเมืองไม่สนใจ
แล้วร.1เห็นไหมฮะ
เห็นสิ ผมว่านี่ไงก็รู้สึกเสียพระทัยเหมือนกันนะ ที่ตอนตั้งเป็น วังหน้าน่ะจึงอ้างเลยว่าองค์เชียงสือขอให้ตั้ง
คือปัญหาคือระบบของเราเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินจะมีมหาอุปราช พระมหาอุปราชนี่คือพระเจ้าแผ่นดินอยู่วังหลวงพระอุปราชอยู่วังหน้า ถ้าจำเป็นก็มีวังหลังแบบกองทัพเลย นี่ตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถ ทีนี้พอวังหน้าสิ้น โดยปกติก็ลูกจะต้องเป็นวังหน้าแทนลูกรัชกาลที่หนึ่ง แต่ลูกรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยถ้าคุณอ่านหนังสือดีๆจะเห็นได้เลยว่าท่านเป็นเพลย์บอย แต่ว่าท่านแต่งโครงแต่งกลอนเก่งมากไม่มีใครสู้ท่านได้ในบรรดาเจ้าฟ้าสมัยนั้น ท่านก็เสียพระทัยเหมือนกันก็เลยไม่ตั้งลูกเป็นวังหน้า แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือดีๆจะเห็นได้เลยว่าองค์เชียงสือซึ่งเคยมาอยู่กรุงเทพ เราเคยช่วยให้ยกไปรบตีกับพวกกบฏไกเซิน ที่หลังท่านตั้งราชวงศ์ใหม่ได้ ต้องปรากฏองค์เชียงสือส่งราชทูตมาเลยให้มาทูลว่าควรจะตั้งอุปราชได้แล้วอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่งตัดสินใจไม่ได้จะตั้งไม่ตั้ง เพราะพี่น้องสองคนน้องน่ะดีกว่าพี่ด้วยซ้ำไป พี่ชื่อฉิมน้องชื่อจุ้ย
จะตั้งน้องก็เดี๋ยวพี่น้องจะฆ่ากันดูตัวอย่างรัชกาลอยุธยามาแล้วนะ เพราะท่านไปตั้งเจ้าฟ้าอุทุมพรเป็นน้องเอกทัต ท่านก็กลัวพี่สละสมบัติให้พี่เลย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นท่านเลยตั้งเป็นวังหน้า แต่รัชกาลที่หนึ่งท่านก็บอกว่าวังหน้าท่านแช่งชักหักกระโดกไว้อย่าไปอยู่วังหน้าเลย ก็เลยอยู่ที่เดิมท่านที่วังเดิม จนเสวยราชย์เสร็จเข้าวังหลวงเลยทีเดียว กรณีของรัชกาลที่สอง
แล้วคู่แข่งตอนนั้นก็มีเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ย
อ๋อ
ท่านก็รักมากหลานตานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกสายพระเจ้ากรุงธนเนี่ยเขาก็ยังนึกว่าเจ้าฟ้าเหม็นจะได้เสวยราช สองสายจะได้ดีกัน แต่ข้อเสียคือเจ้าฟ้าเหม็นท่านไม่มีความเป็นผู้นำเลยท่านติดอ่างด้วย เสร็จแล้วรัชกาลที่สองอิจฉานะ เสวยราชยังไม่ทันไรก็เกิดกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ย เอาอีกาข้าวบัตรสนเทมาทิ้งให้ ก็เป็นเหตุให้ประหารชีวิตเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ย
อ๋อ
ตอนนั้นประหารชีวิตมากเลย ลูกหลานพระเจ้ากรุงธนบุรีหมดเลย รวมทั้งเมียวังหน้าด้วย เจ้าจอมศิลาวัน เป็นลูกพระเจ้ากรุงธนบุรีนะ
อ๋อ
สั่งประหารชีวิตท้องแล้วด้วยนะ
อืม
เป็นคนอำมหิต พวกเซ็กจัดเนี่ยบางทีก็อำมหิตนะ
คนที่ช่วยราชการท่านนอกจากวังหน้าแล้วมีใครอีกนะ
ผมว่าวังหน้าเนี่ยเป็นตัวหลักนะ
คุมกลาโหม
วังหน้าคือเป็นพระเจ้าแผ่นดินเองเลยเนี่ยว่าทุกเรื่องแหละ แต่ขณะเดียวกันยกยอมพี่ทุกอย่างพี่จะว่าไงก็ยอมหมด
แล้วกรมขุนอิสรานุรักษ์นี่เป็นใครฮะมาคุมมหาดไทย
คืออันนี้เป็นสายของ
รสอง
ลูกหลานพระพี่นางองค์เล็กกับองค์ใหญ่ของรัชกาลที่หนึ่ง ลูกพี่ลูกน้อง
แล้วกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์
อันนี้ก็เป็นลูกชายคนโตในรัชกาลที่สองอ่ะ
มาดูกรมท่าแล้วพระคลัง
อ๋อนี่ไว้ใจมากทีหลังก็เสวยราชเป็นรัชกาลที่สามเลย
อ๋อ
นี่เก่งกล้าสามารถมากบริหารราชการแผ่นดินเก่ง
แล้วน้องยาเธอนี่เป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่า
ใคร
ศักดิพลเศรษฐ์มาช่วย
เอาศักดิ์พลเสนีรัชกาลที่หนึ่ง
เป็นพี่น้องของรัชกาลที่สองแม่เดียวกันแล้ว
โอ้ยไม่ใช่สิ
อืม
รัชกาลที่สองท่านลูกเมียหลวงนี่
อ๋อ
พวกนี้ลูกเมียน้อยทั้งนั้น
อืม
ลูกเมียหลวงด้วยกันก็เนี่ยฉิมเป็นรัชกาลที่สอง
ครับ
จุ้ยเป็นกรมพระราชวังบวรอันนี้พ่อเดียวแม่เดียวกัน
อ๋อ
นอกนั้นลูกเมียน้อยทั้งนั้น สังเกตได้ถ้าเผื่อว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันต้องเป็นเจ้าฟ้า พวกนี้เป็นพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าแต่ลูกเมียน้อยทั้งนั้น
แปลว่ารัชกาลที่หนึ่งท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เจ้าฟ้าเหม็นสืบสันติวงศ์ใช่ไหม
ไม่รู้ท่านตั้งใจหรือเปล่านะ ท่านก็คงอีหลักอีเรือ นะ
อืมอืม
รักหลานก็รักรักลูกก็รัก
อืมอืม
แต่ว่าท่านคงเห็นแล้วเจ้าฟ้าเหม็นคงไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านติดอ่างด้วยแล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วยแต่รักในฐานะเป็นหลานคนโต
ครับ ครับ อืม
เป็นเหตุให้รัชกาลที่สองอิจฉาไง
อาจารย์แล้วพวกต้นตระกูลณบางช้างนี่ยังไงนะฮะมาเกี่ยวอะไรกันสองด้วย
อ๋อเนาะบางช้างคืออย่างนี้ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยตอนที่ท่านเป็นหลวงยกกระบัตร อยู่ที่ราชบุรี แล้วก็ไปได้เมียเป็นเศรษฐีบางช้างนะ สมเด็จพระอมรินทร์เนี่ย
มีลูกหลานอะไรที่น่าสนใจไหมฮะ
ก็นี่ไงมีรูปฉิมกับจุ้ยเนี่ยลูกสองคน
อืมอืม
แต่สมเด็จพระอมรินทร์ก็ท่านขี้หึงอ่ะ พอในหลวงเสวยราชแล้วท่านไม่ข้ามมาอยู่ฝั่งพระนครเลยนะ ท่านอยู่ที่เขาไม่เรียกวังเดิมเขาเรียกพระราชนิวาสเดิม เพราะวังเดิมเป็นของพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกบางช้างนี่เขาถือเป็นพระญาติเป็นราชินีกูล พวกนี้ถือตัวมากเลย พวกหน้าบางช้างนี่เขาถือเขาไม่น้อยหน้าณอยุธยาเลย แต่พวกนี้รัชกาลที่สี่มาตั้งนะ เนี่ยลูกคนโตเป็นเจ้าคุณเจ้าคุณผู้หญิงท่านเจ้าคุณผู้ชายเลยนะแต่ลูกคนเล็กเป็นคุณเฉยๆเลยเนี่ย
ทีนี้ในแง่ของความเป็นศิลปินของรสองเนี่ยฮะท่านเก่งด้านไหนบ้างฮะ
โอ้เกือบรอบตัวเลยนะ
อืม
คืออันนี้ต้องยกให้ท่าน
และถือได้ไหมครับว่าพอถึงรัชกาลที่สองแล้วเนี่ยบ้านเมืองมันสงบร่มเย็นขึ้นแล้วไม่ต้องรบราฆ่าฟันท่านก็เลยมาเล่นของพวกนี้
ใช่ใช่ใช่แต่งหนังสือส่วนใหญ่
อืม
รู้สึกกรมสมเด็จพระประวเรศท่านเคยรับสั่งเนี่ย รัชกาลที่หนึ่งนะใครรับทรัพย์จับศึกเก่งก็เป็นคนโปรด
ครับ
รัชกาลที่สองนะใครแต่งโครงแต่งกลอนเก่งก็เป็นคนโปรด
ครับ
รัชกาลที่สามนะใครสร้างวัดสร้างวาเป็นคนโปรดรัชกาลที่สี่นะใครรู้ภาษาฝรั่งเป็นคนโปรด สมเด็จพระวเรศท่านพูด
อืม
ท่านเป็นคนรัชกาลที่สี่ท่านมาเป็นสังฆราชรัชกาลที่ห้า
ครับอืมอืม เพราะฉะนั้นในแง่นี้เรื่องกวีก็ถือว่าเฟื่องฟู
โอ้ท่านมีความสุขมากเลยนะ
งานดีๆที่ตกมาถึงทุกวันนี้มีอะไรบ้างครับที่ยังเป็นอมตะจากรัชกาลที่สอง
โอ้รามเกียรติ์ท่านทำใหม่ พ่อท่านแต่งเป็นยืดยาวท่านทำใหม่รามเกียรติ์ อีเหนาท่านมาทำใหม่
อืม
ขุนช้างขุนแผนท่านก็แต่งหลายตอน
อืม
อันนี้เฉพาะวรรณกรรมนะ
ครับ
จิตรกรรมก็เนี่ยเห็นไหมแกะหน้าหุ่นเรียกพระเล็กพระใหญ่ คือแกะหน้าพระรามกับพระลักษณ์พระเล็กพระใหญ่ฝีมือท่าน ประตูวัดสุทัศน์นี่ต้องแกะเองแต่เข้าใจท่านคงแกะบางส่วนเท่านั้นนะเพราะมันใหญ่เหลือเกินประตูวัดสุทัศน์
ผมก็สงสัยแก
แล้วแกะเนี่ย หมดรัชกาลสองแกะอีกไม่ได้เลยนะ
อืม
มันซับซ้อนกันมากแล้วเอาเครื่องมือทิ้งเลยเนี่ยคนจะมาสู้ แล้วก็โครงกลอนนี่โอ้โหท่านยอดเลย ท่านมีความสุขมากเลยนะ เหมือนรัชกาลที่6เลยอยู่กับกวี แล้วท่านมุ่งความเป็นเลิศไม่ต้องการความเครื่องดีเครื่องดี เนี่ยอุดหนุนเนี่ยเห็นไหมสุนทรภู่เนี่ยเอามาเลี้ยงเพราะไอ้ผู้มันเก่ง
อืม
ไม่ได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์ ไปไหนไปด้วยเลย แล้วกวีแต่ก่อนนี้มันเนี่ยคุณดูอังคารเป็นต้น อังคารเนี่ยท่านจันทร์บอกว่าร้อยกรองอัวเป็นที่หนึ่ง อังคารเป็นที่สองคือเป็นที่สามโอ้อังคารตบโต๊ะไม่ใช่อังคารเป็นที่หนึ่ง คุณท่านพูดแบบเดียวเลยนะกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์มีอำนาจขนาดไหนแกไม่ไว้หน้าเลยนะ แต่งหนังสือมาเนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ย นี่สังทอง รู้เรื่องใช่ไหม จำจะปลูกฝังซะอย่างแล้วให้ลูกแก้วสมมาตรปรารถนา ปรารถนาอะไร ก็เลยต้องเปลี่ยน ให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หา นี่อะไรน้ำใสไหลเย็นเห็นบัวอะไรเนี่ยปลาแหวกกอบัวอยู่ไหวๆเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นรัชกาลที่สามถวายด้านนี้เลยไปบวชเลย คือกวีไม่กลัวเลยเราโปรดมากไปไหนเอาไปด้วยนะ
อืม
แต่ก่อนเป็นเดินทางเรือทั้งนั้น
ครับ
แต่ก็นั่งพระราชอาสน์ ท่านพูดกับหมอบอยู่นั้น ว่ากลอนกันในเรือเลย แล้วกลอนท่านยอดจริง อย่างไอ้ ขุนแผนขึ้นหนึ่งขุนช้างไปรักวังทองตอนนี้ฝีมือท่านน่ะ
อืม
โอ้โห สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ก่อนนอนจะฟังเสภาเฉพาะตอนนี้ตอนเดียว เขาขับแล้วต้องร้องด้วยนี่
ครับ
แล้วท่านไม่หลับก็ต้องเอาใหม่อีกไม่เอาตอนอื่นเลย แล้วคนไม่รู้เนี่ยสมเด็จเจ้าพระยานี่ท่านรสนิยมยอดเลยนะ
อืม
นี่หนังสือต่างๆที่พิมพ์กันเนี่ยไปขอท่านนั้นนะ
อืม
สามก๊ก ราชาธิราช แทบทุกเรื่องเลยอีเหนาพระอภัยมณีขอที่สมเด็จเจ้าพระยา ท่านนักเรียนหนังสือนะเก็บหนังสือ
อืม
หนังสือก็มันเขียนฉบับเดียวฉบับเดียวนี่
อ๋อ
พิมพ์ที่ไหนอ่ะ
ลอกเอาฉบับเดียว
เนี่ยหมอสมิธหมอบรัดเลย์ต้องมาขอท่านไปพิมพ์
อ่า แล้วรัชกาลที่สองนี่เรื่องเงินไม่พอใช้มันมายังไง ทำไมยุคของท่านในเงินไม่พอใช้
ก็ท่านฟุ่มเฟือย
เหมือนรัชกาลที่หก
มาแบบเดียวกันเลยใช้เงินเป็นว่าเล่น
อ๋อ
แล้วก็ไม่หาเงิน แต่รัชกาลที่สามท่านเก่งนะท่านหาเงิน
ครับ
ท่านทำสำเภาค้าขาย
ครับ
รัชกาลที่สองท่านไม่สนใจเรื่องเงินทองนะคุณจะเล่นอย่างเดียว
อืม ศิลปินเต็มๆเลย
แล้วก็เหี้ยมนะที่ผมเล่าไงขนาดน้องสาวไม่ยอมเป็นเมียเนี่ยท่านประหารชีวิตเลยนะ
เหรอฮะ
คือน้องคงเอาเป็นเมียหลายคนนะแต่ว่าคนนี้ไม่ยอม
อ๋อ
คุณไปอ่านที่พระราชวิจารณ์กรมหลวงนรินทรเทวีรัชกาลที่ห้าเขียน
ครับ อ๋อ
ท่านเขียนดีมากนะเรื่องประหารน้องสาวบอกว่า
อ๋อ
ท่านเข้าใจเขียนและหมกเม็ดไว้ดีมาก รัชกาลที่ห้าเขียน
อ๋อ คือลักษณะที่เป็นศิลปินมีความละเอียดอ่อนเรื่องกวีเรื่องความงามแต่ทำไมถึงโหดร้าย
เป็น
ฆ่าน้องสาวตัวเองฆ่า
ออกไปด้วยกันนะอันนี้
เจ้าฟ้าเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
คนลืมไป นี่เราลืมไป เนโรเนี่ยเขาเป็นกวีสำคัญเลยนะ จักรพรรดิองค์สุดท้ายเลย เขาเผาเมืองเพื่อจะเขียนกวีเลยนะ เขาใหญ่ขนาดนั้น ความโหดร้ายกับกวีมันไปด้วยกันมันต้องการความเป็นเลิศ พูดอย่างไม่เกรงใจไอ้คนที่มีผัวมีเมียกันเนี่ยมันก็ต้องการความเป็นเลิศในทางเซ็กส์ บางทีมันให้ความเป็นเลิศทางเซ็กส์ไม่ได้มันถึงไปมีเมียน้อยมีชู้มีอะไรกันคนมันต้องการหาจุดระเบิดที่สำคัญที่สุด แล้วกวีนิพนธ์ก็ดีจิตรกรรมอะไรมันเข้าถึงความเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นเมื่อความเป็นเลิศอันนี้อะไรขัดขวางไม่ได้เลย แล้วยิ่งมีอำนาจมากเท่าไหร่ใครจะขัดขวางคือมันอัตตาแท้ๆนี่เราเข้าใจพลาดไป เพราะพวกที่ไม่แสวงหาความเป็นเลิศเนี่ยมันก็ไม่ต้องการอะไรเท่าไหร่
อาจารย์ครับตอนนี้อยากให้อาจารย์ดูภาพรวมของรัชกาลที่2นะครับว่ามีคุณมีโทษต่อบ้านเมืองยังไงระหว่างที่ท่านมีอำนาจอยู่นะ
คุณที่ท่านให้ก็แน่นอนในทางกวีนิพนธ์ในทางจิตรกรรมในทางอันนี้เป็นสิ่งประเสริฐสุด แต่โทษก็คือ พูดกันอย่างไม่เกรงใจนะโทษมันเกิดขึ้นเฉพาะสมัยนั้นนะ เฉพาะคนร่วมสมัยที่โดนท่านได้งาน มันไม่ยืดเยื้อต่อมา แต่ถ้าเรามององค์รวมแล้วสิว่าท่านไม่สนใจเลย นะเรื่องทาสเนี่ยมันสนใจรัชกาลที่5แล้ว เพราะฉะนั้นทาสเป็นยังไงไพร่เป็นยังไงคนเดือดร้อนยังไงนี่เราก็จะไม่รู้เรื่องเลย เพราะเรายังไม่มี social history เท่าไหร่ แต่ถึงมี social history ท่านก็ไม่สนใจจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ เราต้องมองอย่างนี้ แต่ขณะเดียวกันเราไปหวังผลจากท่านมานักก็ไม่ได้เจ้าคุณอุมาท่านบอกเอาบรรทัดสมัยนี้ไปวัดสมัยนู้นมันไม่ได้หรอก พูดเปรียบเทียบทั่วๆไปแล้วท่านก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนัก
อาจารย์ครับวันนี้จะให้อาจารย์เล่าและก็วิเคราะห์รัชกาลที่3นะฮะ อาจารย์ช่วยเล่าตอนหัวเลี้ยวหัวต่อท่านขึ้นครองอำนาจหน่อยเพราะว่ามันมี2เวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับพวกขุนนางเลือกท่านอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยท่านอยากขึ้นแล้วขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจารย์ครับแล้วมีคนมาเขียนบอกว่าสมเด็จโตนี่เป็นลูกรัชกาลที่2ไอ้นี่มี
ไม่ใช่ลือกันว่าท่านเป็นรัชกาลที่หนึ่งไม่ใช่รัชกาลที่สอง
แต่ว่ามันออกเป็นคลิปเลยครับว่าลูกรัชกาลที่ 2
ฮะ ดูรัชกาลที่หนึ่ง ประวัติสมเด็จโตเขียนชัดเจนว่าเนี่ยเจ้าพญาจักรีไปตีเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ขี่ม้าไปอ่อนเพลียไปขอน้ำแม่ท่านขอน้ำกินแล้วก็เลยได้กัน ก็เล่ากันเป็นตำนานนะเพราะอย่างว่าคนที่พิเศษนะคนก็ต้องถือว่ามีลูกหลานเจ้า
มีเชื้อ ครับ นี่แปลว่ามันมีหลายเวอร์ชัน
ธรรมดาเพราะท่านเป็นคนพิเศษก็มีเรื่องเล่าสารพัดละ แต่รัชกาลที่ 2ยกย่องท่านมากนะประทานเรือกัญญาให้นั่งคนเลยไปนึกว่าท่านเป็นเจ้า
อ๋อ ไอ้พวกนี้เราไม่รู้ชัดใช่ไหมฮะจริงไม่จริงไม่รู้
ไม่รู้ คือมันคุณต้องเข้าใจนะไอ้ history กับ myth เนี่ยมันไปด้วยกันหลายเรื่อง
ครับ
แต่บางทีมันก็ myth นี่ก็เชื่อนะอย่างรัชกาลที่ 5ท่านเชื่อเลยว่าท่านได้เทวฤทธิ์บางอย่างมา ตอนปลายรัชกาลเนี่ยฝนไม่ตกเนี่ย ท่านภาวนา แล้วท่านเอาคาถาชี้ไปที่ฟ้าฝนตกมาหย่อมแยมย่อมแยม ท่านบอกสมเด็จกรมยามรงเนี่ยกรมยามรงฉันหมดบุญแล้ว ฝนก็อุตส่าห์ตกให้นะได้ตกมาย่อมแยมย่อมแยม เพราะรัชกาลที่แล้วท่านทำฝนเทียมเลย
ครับ